สวัสดีครับ ฤดูกาลและคำสัญญาเมื่อหน้าฝน การเดินทางทำให้เราค้นพบสิ่งใหม่ แต่แรงบันดาลใจสามารถเกิดขึ้นได้จากตัวเราและสิ่งรอบข้าง บรรยากาศตรงนี้เป็นบรรยากาศใกล้ๆบ้านผมเลยครับ ป่าหินงาม ทุ่งดอกกระเจียว เป็นดอกไม้ที่เกิดในหน้าฝน และจะมาทุกปีในหน้าฝน มันให้ความรู้สึกหลายอย่าง หลายคนอาจจะมีความหวังในตรงนี้ และมีความหลังในตรงนี้ ผมก็เลยสร้างสรรค์ผลงานออกมา ในแนวของ Impressionist ผสมกับสีที่เป็น Abstract ของการสักการจุดการไหลเข้าไป ความหลากหลายของสีก็เลย เป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่ให้เกิดความเบื่อ เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆที่ขึ้นมาแล้วรูปทรงก็คือไม่ได้ในรูปทรงอะไรมาก แต่ว่าหยิบสียืมสีมาจากธรรมชาติครับผม รูปนี้ เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมชอบครับ ขนาด 140 คูณ 180 ครับผม ไม่ใหญ่มากกว้าง สูงพอๆกับผมครับผม 180 ขนาดครับเทียบกับตัวจริง เชิญชมครับผม ภาพถ่ายทั้งหมดทุกรูปที่ผมมา พาชมอาจจะไม่ได้ 100% ของรูปจริงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคน มาชมกัน แต่ว่าก็หลายคนก็อาจจะอยู่ไกลก็เลยเก็บมาฝากในตรงนี้ สำหรับผมผมก็คิดว่า ก็ไม่ต่างกันมาก แล้วแต่คนชอบครับ